ก็ต่ง้านกว่าถุงละร้านกว่าตอนนี้มีหลายถุงอยู่ส่งเป็ดทีรอบหนึ่งล้านบาทหนึ่งล้านบาทโอ้โหมาดูว,าดวิธีการรับส่งเป็ดรอบละหนึ่งล้านบาทรอบนี้กี่ตัวครับพี่นกแปดพันกว่าค่ะแปดพันตัวไม่เป็ดไข่เแบ๊เบ๊หักหักขวาหน่อยนะมาดูว,าดวิธีการรับส่งเป็ดรอบละหนึ่งล้านบาทัตอนแรกครับเขาะจะเยอะเอารถมาบันไดครับบันได มีกี่ชั้นครับเจชั้นครับบันไดเจ็ดชั้นแล้วเราดูกันแล้วก็แบกอันนี้เรียกอะไรครับพี่ปอ๊อเสียมครับเสียมเพื่อ,อไว้กักเป็ดครับเอาไว้กักเป็ดเดี๋ยวมาดูกันนะครับเป็ด800 0ตัวพี่ปอ๊อใช้เวลาทีนาทีในการเอาขึ้นไปเ,ออเ,เดาดีครับเขาจะต้อนกัน่างนี้ครับต้อนมาเราเงแนมากเพื่อเข้าอะไรเพื่อเข้าเสียมฮะต้อนเพื่อเข้าเสียมเข้าเ,เสียมตรง,งนี้ นี่ครับวิธีการขึ้นเป็ดนะครับรับส่งเป็ดรถมาแล้วเขาจะต้อนเป็ดแบบนี้จะเอาไปส่งที่ฟาร์มเป็นเป็ดไข่นะครับเลี้ยงประมาณ5เดือนนะครับพอได้5เดือนแล้วเขาก็จะนาเป็ดตรงนี้ไปส่งที่ฟาร์มเป็ดไข่นะครับก็เป็นการขนส่ง ด้วยรถแบบนี้ครับก็นับกันทีละห้าตัวห้าตัวใช้มือนับแบบนี้จับทีละห้าทีละห้าทีละห้าเขาจะนับมาตรงนี้นะครับรอบละที่เขานับนะครับรอบละ200ตัวนะครับเมื่อนับครบ200ตัวแล้วเขาจะเปิดเสียงขึ้นมาสู่ที่รถคันนี้ครับรถคันนี้มีทั้งหมด7ชั้นนะครับ1ชั้นบรรจุได้ทั้งหมด700รอตัวนะครับขึ้นไปหลักการคือว่า700รตัวนั้น สลับชั้นกันนะครับ <S <S <IL EN C IO> เข้ามาชั้นแรกก่อน <S <S <IL EN C IO> แล้วก็เว้นขึ้นไปนะครับขึ้นมาเป็นชั้นที่3าม <IL EN C IO> แล้วก็ลงมาชั้นที่2แล้วก็ขึ้นไปคือขึ้นแบบสลับชั้นต้องทําตอนเช้านะครับเช้ามืดนะครับตีห้านะครับแล้วก็ทาโพลทุกโงเย็นนะครับเพื่อป้องกันไหลเพื่อป้องกันเป็ดร้อนเพราะความร้อนนะครับเป็ดในแต่ตัวก็ม <IL EN C IO> <ๆ>ีความร้อนพรขึ้นไปขึ้นไปร้อนๆทาให้เกิดการเสียหายนะครับป้องกันเป็ดนะครับ แล้วเป็ดตรงนี้จะนําไปสู่ที่ฟาร์มนะครับฟาร์มเป็ดฟาร์มเป็ดก็จะเอาไปเลี้ยงต่อให้ออกมาเป็นไข่เป็ดที่พวกเราได้กินกันนะครับพี่นกสวัสดีครับนี่เจ้าของเป็ดน,นะรอบนี้กี่ตัวครับพี่นกแปดพันตัวค่ะแปดพันตัวห้าเดือนกว่าค่ะห้าเดือนคือ<ป>จากลูกเป็ดใช่ค่ะแล้วเราก็แบบไปไล่ทุง่งให้ครบห้าเดือนเพื่อจะเข้าฟาร์มไม่ใเป็ดไข่ครประมาณฟ้าสว่างครับฟ้าสว่างแล้วก็โมบงเย็นครับ ต้องทําการขนย้ายต้องทําตอนที่อากาศอากาศเย็นครับเย็นเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเป็ดมันร้อนง่ายครับเสียหายแน่นอนนอ๋อเอาไปเข้าฟาร์มครับเพื่อที่จะเอาไข่มาขข่ใช่ครับอย่างนี้อยู่ชัยนาทวันนี้ไปจังหวัดอะไรครับไปนครนายกครับ นี่คือวิธีการนับนะครับขั้นตอนตอนนี้เขาเรียกว่าการจับเป็ดเพื่อไปส่งตรงนี้คือเป็ดไข่นะครับเขาจะนับกัน กันอูนี้ครับตอนมาตอนเพื่อเข้าอะไรเพื่อเข้าเสียมตอนเพื่อเข้าเสียมเอาเสียมตรงนี้นี่ครับ ลงไงพี่เดลยวเดินได้เลยครับ่างด้ากางลย